ช่วงนี้อากาศหนาวมาก อาบน้ำเย็นจัดระวังตุยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นมากนะครับ บางคนเนี่ยก็แก้ปัญหาด้วยวิธีการอาบน้ำอุ่น แต่บางคนก็ไม่ชอบนะ ยังคงอาบน้ำเย็นอยู่ ทีนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเราไปดูกัน อาบน้ำอุ่นเนี่ยข้อดีคือมันผ่อนคลายก็เหมือนกับที่เราไปแช่ออนเซ็นนะ แต่ข้อเสียเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ คือมันจะทำให้ผิวเราแห้งและอาจจะทำให้เกิดริ้วรอยได้ แต่สำหรับการอาบน้ำเย็นเนี่ยถ้าไม่ได้เย็นจัดมากเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกตื่นตัวได้นะทำให้เราสดชื่นได้และช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ แต่ถ้าเราอาบน้ำเย็นจัดในช่วงที่อากาศหนาวๆแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เส้นเลือดของเราหดตัว แล้วทำให้ความดันสูงขึ้น จนทำให้เกิดเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกหรือตีบได้เลยนะ ลองสังเกตไหมครับ ในช่วงที่อากาศหนาวเย็นมากๆ ถ้าเราอาบน้ำเย็นเนี่ยหัวใจเราจะเต้นเร็วขึ้นสำหรับคนที่มีความเสี่ยงอย่างคนสูงอายุ หรือคนที่เป็นโรคหัวใจ หรือคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้าไปอาบน้ำเย็นจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการที่มีลิ่มเลือดเนี่ยอุดตันในเส้นเลือดได้ ทีนี้หลายคนฟังมาแล้วอาจจะถามว่าแล้วสรุปเนี่ยควรจะอาบน้ำอุ่นหรืออาบน้ำเย็นกันแน่ ต้องบอกว่าทั้งสองทางเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แต่หมอมีทางเลือกที่ สาม ให้นะ นั่นก็คือไม่อาบน้ำครับ ข้อดีเนี่ยคือไขมันในร่างกายเราเนี่ยมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะทำให้แบคทีเรียที่ดีที่อยู่บนผิวเราอ่ะยังคงสภาพเดิม ในขณะเดียวกันก็ประหยัดน้ำด้วยนะ แต่หมออาบน้ำนะครับ ใครอาบน้ำอุ่น อาบน้ำเย็นหรือไม่อาบน้ำเลย ช่วยคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะครับ